โหทุกคนมันน่าเสียดายนะคะ ที่สุดท้ายแล้วชิงกิซอาลาซอฟเนี่ยเลือกออกจากวันเร็วไปหน่อย ถ้ายังอยู่นะคะได้เจอตะวันฉายแน่นอนค่ะ ถ้าความเห็นส่วนตัวของแอดนะ แอดเนี่ยชอบความสามารถของชิงกิซอาลาซอฟนะ แต่ไม่ชอบนิสัยค่ะ อย่างตอนที่เขาถูกปลดออกจากการเป็นตำแหน่งแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทของ ONE Championship เนาะเขาก็โพสใน IG ของเขาว่า คุณก็รู้ว่าใครคือแชมป์ตัวจริง โดยมีรูปซุปเปอร์บอนตอนที่แพ้ด้วยการน็อกเอาท์ต้องบอกว่าโพสต์เพื่ออะไร คือหน้าที่ตัวเองก็ไม่ทำนั้นหลังจากชนะซุปเปอร์บอนก็ป้องกันตำแหน่งแชมป์แค่ครั้งเดียวซุปเปอร์บอนท้าไปตั้งกี่รอบก็ไม่เอาอ่ะเข้าใจนะถ้าเขาจะมองว่าสู้ทำไมก็ในเมื่อการต่อสู้กันครั้งแรกเนี่ยเขาชนะแบบน็อกเอาท์ซึ่งมันเป็นการชนะแบบขาด แต่จะคิดแบบนั้นก็ไม่ได้ไง เพราะคุณคือแชมป์และในรุ่นนั้นเนี่ยมันก็มีกันแค่ไม่กี่คนคุณเนี่ยมีหน้าที่ป้องกันแชมป์จากผู้ท้าชิงทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม มาดูกันค่ะว่าแฟนมวยเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรที่ชิงกิซอาลาซอฟออกจากวันและไม่ยอมป้องกันตำแหน่งแชมป์คอมเมนต์แรกนะคะบอกว่าน่าเสียดายฝีมือนะครับชิงกิซอาลาซอฟคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเขาจะรักษาสถิติครับ ตอนนี้เขาคืออันดับหนึ่งของโลกและไม่อยากรีแมตช์เพราะรู้ว่าเขาก็มีโอกาสโดนหวดปากกลับเหมือนกัน ระดับแถวหน้าเก่งแค่ไหนก็พลาดได้ครับ ตอนชกกับมารัตจะเห็นได้ว่าเขาเองก็ไม่ได้ไร้เทียมทานขนาดนั้นอยากชกกับคนใหม่ๆที่คิดว่าโอกาสชนะสูงเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าบอลพร้อมชกตลอดขอแค่ประกบแล้วคู่นี้ผมก็อยากดูหลายๆคนก็เช่นกัน ผมว่ามันป๊อตมากกว่า ถ้าไม่โดนหมัดน็อกยืนวัดระยะกัน ผมว่าบอลเดินนวดสนุกแน่ คอมเมนต์ต่อมานะบอกว่าสัญญายังมีและถ้าถึงเวลาควรป้องกันแชมป์นะ แต่ไม่ยอมป้องกันแชมป์บ่ายเบี่ยงไปเรื่อยนู่นนี่นั่นโน่น การที่เองทำแบบนี้เองจะไม่ใช่คนเก่งอีกต่อไปในสายตาคนอีกหลายๆคน คอมเมนต์ต่อมานะบอกว่าป๊อตแหละดูออกคิดว่าเก่งจริง น่าจะต่อยอีกรอบ นี่ไม่ยอมมาต่อยทั้งที่เสนอมาหลายรอบ ไม่เรียกว่าป๊อตเรียกอะไร คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าไม่มีอะไรเยอะหรอกครับ แค่ต้องการเรียกค่าตัวเยอะ แต่บอสชาตรีไม่ให้เลยไม่ได้ชก 100%พอเขาไม่ให้ค่าตัวสูงๆ ก็มีข่าวว่าจะย้ายค่าย แต่โทษทีบอสไม่สนใจ ดองมันไว้นี่แหละ2 ปี ถ้ามันเซ็นมาแล้วไม่ชก คอมเมนต์ต่อมานะบอกว่าชิงกิสไป K1 อาจจะเป็นเพราะอยากเจอกับบัวขาวหรือเปล่า และจะยกระดับตัวเขาด้วย ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะ ไม่ได้ดูถูกองค์กรการต่อสู้ใดๆนะ แต่ ONE เนี่ยคือ the best of the best ของจริงค่ะ คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่า มีเหตุผลเดียวครับ เจ้าชื่อเสียงด้านแชมป์ไปทำอย่างอื่นต่อ ถ้าอยู่ชิงและแพ้ขึ้นมา อะไรที่คิดไว้ก็อาจจะทำไม่ได้หรือได้ไม่เต็มที่มันเก่งจริงชิงกิสแต่เท่าที่ฟังมันสัมภาษณ์ในช่องต่างประเทศ ฟังดูก็เอาแต่ใจอยู่นะ คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าน่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างแหละแกสุดในรุ่นแล้วอยากให้รอเจอตะวันฉายสักครั้งคงไม่มีโอกาสได้ดูและเสียใจจัง คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าคนแพ้มันอยากแก้มือใจแทบขาดคนชนะไม่แก้แต่บอกกูคือที่หนึ่งแกพูดไม่ผิดเลยแต่อย่างน้อยก็น่าจะมาแก้ คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าถ้าไป K-1 มีแค่2เหตุผลคือเงินกับไปกินหมู ผมว่าแกไม่อยากแพ้มากกว่า เพราะถ้าไป K-1 สามารถสร้างสถิติรัวๆได้เลย แต่ถ้าแก้มือกับบอลแล้วพลาดแพ้ขึ้นมา มวยระดับนี้เป็นไปได้ทั้งนั้นบอกเลยเสียหายหนักมากสำหรับชิงกิส มาค่ะเดี๋ยวแอดจะพาไปดูอีกสัก 2-3 คอมเมนต์ที่ชิงกิสโพสต์แซะซุปเปอร์บอนคอมเมนต์นี้นะคะบอกว่าชิงกิสขิงจัดไม่น่าพูดแบบนั้นเลยพี่ ผมเชื่อนะว่าซุปเปอร์บอนแกไม่ได้ดีใจมากหรอกเพราะว่าไม่ได้แชมป์จากแชมป์จริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะบอกว่าโหพูดแบบนี้ขึ้นเลย คอมเมนต์สุดท้ายนะคะบอกว่าควรจะป้องกันตำแหน่งแชมป์ให้โอกาสคนอื่นนะครับ ไม่ใช่มาพูดแบบนี้ คอมเมนต์ก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน เอาจริงๆนะ ถ้าจะมีปัญหาเรื่องค่าตัวก็ควรจะสู้ให้ทาง ONE เห็นว่าตัวเองสมควรได้เพิ่ม ไม่ใช่มันนั่งงองแงเสนอใครไปก็ไม่ยอมชก แล้วมาบอกว่าไม่มีรายการใน ONE เขาก็ต่อยไปแค่6ไฟเองนะทุกคน จะให้ได้10 ล้านก็อะไรอะไรอยู่ปะ เอาจริงๆ ถ้าป้องกันตำแหน่งแชมป์ก็อาจจะได้ อย่างรถถังเนี่ยตั้งแต่ชนะแฮกนะป้องกันตำแหน่งแชมป์มวยไทยไปตั้งกี่รอบก็ไม่รู้ กว่าจะได้10 ล้านเนี่ยมันก็ไม่ใช่แบบได้มาแบบอุ้ยชนะครั้งเดียวได้10 ล้านมันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะ เพราะฉะนั้นคุณต้องทำให้เห็นคุณค่าตรงนั้นว่าคุณคู่ควรจะได้